สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
เฮ้ย ซื้อน้ำกินกันปะ
เออว่ะ กูอยากอยู่พอดี
อยากอะไรนะครับคุณโก้
สงสัยจะอยากเจอจิ๊บนี่ว่ะ
มึงพูดอะไรของมึงวะ
เออว่ะนางกำลังมาแรงเลยใครๆก็พูดถึงว่ะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
คนบ้าอะไรวะอยากเป็นตุ๊ดอยากเป็นกระเทยเป็นตัวสัตว์
ไม่ ตอนมอต้น มันยังเป็นผู้ชายอยู่เลย
เออ
แล้วอะไรโดนใจให้มันเป็นตุ๊ดวะ
เขาเรียกว่า หน้าไม่ให้แต่ใจรักเว้ย
นี่พวกเธอ ขอเขาอยู่แก๊งเดียวกับพวกเธอด้วยได้ไหม
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ
นี่เธอฉันจะบอกให้นะการที่จะเข้ากลุ่มกับพวกเราได้มันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ ความสวย สารล่างเธออ่ะไม่ผ่านแล้วจ้า
แล้วอีกอย่างนะฐานะทางการเงินก็ต้องมั่นคงด้วยนะจ๊ะ แต่จากที่ฉันประเมินดูแล้วเนี่ย เธอน่าจะจัดอยู่ในวรรณะสามัญชนไม่ผ่านนะคะ
แล้วหน้าเป็นผีเป็นศพของเธอเนี่ยนะ ฉันว่าไปเกิดใหม่ให้มันสวยเท่าพวกฉันก่อนนะคะค่อยมาเข้าแก๊ง
เอ้าแล้วเขาไม่สวยตรงไหนอ่ะ
ถูกต้อง ฉันสวย
ช่วยไม่ได้นะจ๊ะเตะปากใส่ค่ะ
เราใส่ค่ะไปกันเถอะพวกเรา
อะไรอ่ะ เป็นกระเทยเงินเดือนก็ไม่ได้ ยังจะไม่ให้เป็นอีก เขาเขาจะเป็นกระเทยด้วยเขาไปด้วย นี่พวกเธอ ขอเขาอยู่แก๊งด้วยคนสิ
นั่นทรงผมนะจ๊ะไม่ทราบว่าเช็คก่อนออกจากบ้านหรือเปล่าจ๊ะ
ก็เพราะไม่ได้เช็คไงที่บ้านมีกระจกหรือเปล่าก่อนออกมา
สงสัยนางคงไม่กล้าส่องกระจกหรอกสงสัยกลัวจะตกใจหน้าตัวเองแหละ
เอถ้าเปรียบเทียบสัตว์ป่าในวรรณคดีไทย จะเป็นตัวอะไรนะ
ฉันรู้ก็เวตาลไงล่ะหน้าตาประหลักแบบเนี้ย
การแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่น่าจะผ่านตมจากสุวรรณภูมิมาได้นะจ๊ะ
อี ทำมาได้ไงอ่ะฉันกลัวติดเชื้ออีโบลามากเลยอย่ามาอยู่กลุ่มกับพวกฉันเลยอ่ะ
ไปไหนก็ไป
ไปไปเขาอยู่ด้วยขอเขาอยู่ด้วย
ไป
นี่หนุ่มๆไปไหนกัน มานั่งกับจิ๊ดนี่ก่อนมามะ ไม่ต้องรีบหรอก หล่อๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะเพื่อนกันก็ได้นะ ก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นแฟนกันไม่เป็นไรเพื่อนกันก็ได้นะก็ได้นะคะอย่ารังเกียจกระเทยเลยได้ไหม และอยาก
บาบาร่าจริงเลยอีนี่นี่
บาบาร่าแปลว่าอะไรอ่ะ
อ้าวนิวเธอไม่รู้หรอเวลาเราจะว่าใครบ้าหรือติงตองน่ะเราต้องใช้คำว่าบาบาร่านะ
บาบาร่าเนี่ยนะ
ใช่บาบาร่าเราใช้แทนเรียกว่าคุณบ้าหรือติงตองอย่างอีจี๊ดนี่อยู่ห้องสี่ทับหนึ่งดีนะที่นางจับฉลากได้ที่ไม่ต้องมาอยู่ห้องเดียวกันพวกเราโชคดีจริงนะเธอ
อืม และอย่างพัดนี่เรียกบาบาร่าปะ
บ้าเหรออย่ามาว่ากันแบบนี้นะยะ
โอ้ยคิดมากแค่แซวเล่นน่ะ
จ้า
รังเกียจกระเทยเลยได้ไหม และอยากให้รู้ว่ารักฉันรักเธอและจะรักเธอตลอดไป
นี่พัดตกลงนางนิวจะอยู่แก๊งกับพวกเราไหม
นางก็ผุดผุดโผล่ๆนะเธอเดี๋ยวนางก็ไปอยู่แก๊งนู้นแก๊งนี้ไปอยู่แก๊งกระเทยตุ๊ดแล้วก็แก๊งผู้ชายอ่ะเธอ
สรุปนางก็ไม่ได้อยู่แก๊งพวกเราอย่างเป็นทางการ
ก็ใช่นะสิแล้วเราจะทำยังไงล่ะทีนี้แลดูเราสองคนก็ไม่ค่อยเด่นเลยนะเราต้องคานอีกแก๊งนรกสองแก๊งนั้นให้ได้
เราต้องเอาห้องอื่นมาอยู่แก๊งพวกเราสิ นางจิ๊ดนี่ไงนางกำลังมาเลย
อีบ้าหล่อนคิดได้ยังไง จะมาเพิ่มความเด่นเหรอ มันจะเด่นได้ยังไงมีแต่จะเพิ่มความต่ำตมลงไปเรื่อยๆเลยสิไม่ว่า
แม่อีบ้าใครๆก็พูดถึงนางนะนางทั้งเรียนเก่งเล่นดนตรีก็เก่ง
อินนี่ฉันเพิ่งด่านางไปว่าบาบาร่าฉันไม่มีวันเอาอินนี่เข้ามาอยู่แก๊งพวกเราเด็ดขาดอีบาบาร่าสุริยาอีบ้าคิดได้ยังไง
ชิ ไม่เอาก็ไม่เอายังไงพวกเราก็ต้องเอานางนิวเข้าแก๊งพวกเราให้ได้
ใช่
ทำยังไงดีเนี่ย ไม่มีกระเทยแก๊งไหนรับฉันเข้ากลุ่มด้วยเลยอะ ห้องเดียวกัน ก็ไม่ยอมให้เข้ากลุ่ม อีพวกทับสิบสามก็ไม่ยอมรับฉัน นี่ก็เหลือแค่คู่หูนารีผลแล้วอะ แก๊งเด็กใหม่ทับสิบสาม อีสองนางเนี่ย ไม่ไหวเลยอะ ไม่ work มันนอก ไม่สวยไม่เด่นน่ะ คอยดูนะ ฉันจะเด่น ฉันจะสวยด้วยตัวเองให้ดู นี่พวกกระเทยทั้งหลายเนี่ย จะต้องเสียใจที่ไม่ยอมรับฉันเข้าแก๊ง คอยดูนะ